สวัสดีครับวันนี้พบกับเก่งกาจที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับผมวันนี้มีรถกระบะตอนเดียวแบรนด์หลักผ่อน 6,000 ตลอดอายุสัญญามาแนะนำกันนะครับผมก่อนไปดูรถกันฝากที่ตั้งร้านกันก่อนเลยร้านของเรานะผมมาง่ายๆเลยนะครับผมอยู่ถนนเลียบวารีอยู่คู่ขวาหนองจอกมีนบุรีกรุงเทพมหานครของเรานั่นเองนะครับผมอยู่ระหว่างซอยเลียบวารี 30 กับซอยเลียบวารี 32 นะอยู่ห่างจากสำนักงานเขตหนองจอกประมาณ 1 กิโลเมตรเท่านั้นเองมาไม่ถูกสามารถติดต่อมาที่ช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรถกันเลยนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมคันนี้เป็นแบรนด์ Isuzu นะครับผมเป็น D-Max 1.9S นะครับผมปี 2019 จด 2020 ใบหน้าแบบนี้เอาไปเลยครับผม นี่นะฮะเป็นสีเทาเมทัลลิกนะ ใบหน้าตรงนี้นะครับผมเป็นใบหน้า 2 ชั้นนะครับผมโลโก้สีโครเมียมสวยๆเลยนะครับผมคันนี้ได้ไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับผมคุณลูกค้าเอาไปเลยนะครับผมสวยๆแบบนี้นะครับผมไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินนี่ ติดนะครับผมแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วกระพริบ เป็นจังหวะมากไฟหน้าเป็นไฟหน้าฮาโลเจนโคมไฟ multi-reflector นะครับผมสีขาว standard วิ่งได้ทุกบริษัทเลยสวยๆแบบนี้เอาไปเลยนะครับผมนะภายนอกอย่างดีเลยนะครับผมนี่ ไฟเลี้ยวไฟทับทิมติดให้สองฝั่งครบนะฮะแยกมาจากตัว กระจกมองข้างนะครับผมส่วนมากนะครับผมอีซูซุนะเขาจะไม่ติดตรงกระจกมองข้างมาให้นะครับผม เป็นตัว Spark 1.9 นะครับผมล้อแม็กคันนี้นะครับผมได้มาพร้อมกับยาง Bridgestone นะฮะเป็นแม็กขอบ 15 นะครับผมเป็นล้อกระทะนะครับผมเอาไปเลย4วง4เส้นเลยนะครับผมล้อกระทะ4วง4เส้นตู้ทึบ ขนาดตัดใหม่ตรงรุ่นเลย2เมตร10จดทะเบียนลงเล่มไม่เรียบร้อยนะครับผมขนาดมาตรฐานเลยนะฮะ จดทะเบียนลงเล่มไม่เรียบร้อยคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเลยติดฟิล์มให้ใหม่ทุกบานนะครับผมนี่ ทิชชู่ไม่ได้แกะเลย ติดให้ใหม่ทุกบานเลย เดี๋ยวไปดูภายนอกกันก่อน คันนี้ดูเหมือนจะจัดทรงให้แล้วนะ ล้อกระทะนะครับผม4วงเลยล้อกระทะ มาดูด้านหลังนะครับผมด้านหลังคันนี้นะเอาไปเลยนะครับผมนี่ไฟท้าย สวยๆนะครับผมแต่งมาให้เรียบร้อยติดครบหมดทุกจุดเลยนะครับผมนี่ มาดูตู้กัน ภายในตู้นะครับผมเราบุไม้อัดมาให้เลยนะ4ด้านนะครับผม นี่ เอาไปเลยครับผมบุไม้อัดหนา4มิลเอาไปเลยนะครับผมแม็กไลเนอร์สภาพดีๆนะครับผมตู้ใช้งานได้ปกติไม่มีรอยรั่วรอยซึมอย่างแน่นอนนะครับ คุณลูกค้าคันนี้นะครับบอกเลยว่าไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำย้อมแมวกรอไม้ตัดต่ออย่างแน่นอนนะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดสามารถออกรถที่ร้านเราได้เรามีบริการส่งมอบรถ ถึงบ้านเซ็นไฟแนนซ์ฟรี 77 จังหวัดเลยนะครับผมเครื่องยนต์ดีเซลกระจกไฟฟ้านะฮะ 1.9 ปี 2019.20 คันนี้เอาเลยนี่ สวยเลยนะครับผม ฝาถังน้ำมันสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูในส่วนของน็อตกันบ้าง นี่ตรงขอบประตูนะครับผม นะรูสวยๆกลมๆเลยเดิมๆเลยนะฮะ นี่ ดูนะครับผมเดี๋ยวให้ดูกระดูกงูเม็ดอาร์คนะครับผมความเดิม นี่ สวยๆนะฮะเรียงสวยอยู่ครบนะครับผม เรียงสวยอยู่ครบเลยรถสวยๆคุณภาพดีนะฮะที่นี่ไม่มีการจับกอไม้แน่นอนเพราะว่าเราตรวจเช็คมากถึง274 จุดให้คุณลูกค้าได้มั่นใจเลยว่ารถของเราเดิมและดีราคาถูกนะครับผมคันนี้ผ่อน 6,000 ตลอดอายุสัญญาเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของภายในตัวรถกันเลย นะฮะ มา เริ่มต้นกันที่ ประตูนะครับผม คันนี้จะได้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับผมพร้อมกับเซ็นทรัลล็อกเลยนะฮะ นี่ นะครับผม นี่ที่วางขวดน้ำมีมาให้นะฮะไฟตัดหมอกนะครับผมตรงนี้เมื่อกี้ไม่ได้เปิดนะครับผมนี่เปิดตรงนี้เลยนะฮะนี่ก็จะเป็นที่เปิดฝาถังน้ำมันเปิดฝากระโปรงนะครับผมสวยๆแบบนี้เอาไปเลยนะฮะ นี่จอกลาง ก็จะเป็นในส่วนของแบบนี้เลยนะครับผม ไมล์แท้ๆนะครับผม 132,966 โลนะครับผมนี่วิทยุใช้งานได้ปกตินะฮะแอร์เย็นมาก ช่องใส่ของเล็กน้อยมีมาให้นะครับผมนี่ แอร์เย็นนะครับผมสี่ระดับเลยแอร์4ช่องนะครับผมฝั่งละ2ช่องและก็ SRS Airbag นะครับผมจะมีเป็น2ลูกนะครับผมมีตรงพวงมาลัยกับฝั่งตรงนู้นนะฮะดูสดแบบนี้ไปเลยนะครับผมนี่ ที่ปัดน้ำฝนใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมเกียร์คันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดา6 สปีดเบรกมือใช้งานได้ปกติเบาะหนังสีเทากระจกไฟฟ้าเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผมนี่พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะฮะ นี่ไฟติดครบหมดเลยนะครับผมคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากได้คันนี้ติดต่อมาได้เลยที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับผมรถสวยคุณภาพดีนะครับผมมาในราคาไม่ถึง 400,000 บอกเลยไม่ถึง 400,000 นะฮะกับปี 19 จด 2020 1.9S นะครับผมคันนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลย กับเครื่องยนต์ 150 แรงม้านะครับผม สวยๆสภาพดีๆแบตเตอรี่ลูกใหม่เอาไปเลยนะครับผมทุกอย่างนะมันจะเป็นหม้อน้ำน้ำหล่อเย็นน้ำมันเบรกน้ำมัน power นะครับผมเราดูแลให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานอย่างแน่นอนนะฮะ ดูได้เลยสวยๆแบบนี้ไปเลยนะครับผมนี่แผ่นเพจ เดิมๆจากโรงงานอยู่ครบ นะครับผม ฝากระโปรงเดิมๆนะฮะนี่ ฉนวนกันความร้อนนะครับผม ข้อมูลบำรุงการรักษานะครับผมคำเตือนอยู่ครบหมดเลยคันนี้นะครับผมเป็นรถกระบะตอนเดียวนะครับผมแบรนด์ Isuzu นะฮะ กับคันนี้เลย ISUZU D-MAX เครื่องยนต์ 1.9S นะครับผม 1.9S ปี 2019 จด 2020 มาในราคา 339,000 บาท 339,000 บาทนะครับผมผ่อนอยู่ที่เดือนละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองตลอดอายุสัญญาด้วยใครที่สนใจนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดรถสวยๆที่จะมาแนะนำและรีวิวให้ดูนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมกับคันนี้เลย ISUZU D-MAX เครื่องยนต์ 1.9S ปี 2019 จด 2020 นะครับผมตู้นะครับผม2เมตร10จดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยนะครับผมเอาไปเลยคันนี้ราคา 339,000 บาทผ่อน 6,000 ตลอดอายุสัญญาสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ